สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Tower of Hell กับผู้ชมทางบ้านกันนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับรอบแรกครับจัดไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบหอทั้ง6ชั้นนะครับ หลายๆนี่ผมต้องดูจังหวะดีๆนี่ลื่นเร็วมากนะครับอันนี้ ลื่นเร็วมากฟึบล่วงแล้วโอ้ กันต่อไปกันต่อ ใหม่ครับปึ๊บ ยาวๆอ๋อตายโอ้โถเอ้ย แต่ยอมแพ้ครับตอนนี้ทุกคนขึ้นไปกันชั้นบนแล้ว กระโดดกระโดดโอ้ตายแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไปข้างหน้าอันสองครับ สปีดลันเลยนะฟึบปึ๊บ รืดวืด นี่ข้างบนครับ ด่านต่อมาเดี๋ยวก่อน ต้องเบี่ยงๆครับคุณผู้ชม อันนี้ง่ายๆแต่ก็ล่วงครับโอ้โห ฮึบ ฮึบ เอ้ยจังหวะนี้ดี ออกขวานี่กระโดดดีๆนะครับไม่ทำเป็นเล่นแล้วนะ ยาวๆนี่อยู่ชั้น3แล้ว ฮึบ ฮึบ โอเค ยาวๆอ้าวเพื่อนรุ่นต่อหน้าต่อตาเลย กระโดดกระโดดอึ๊บ ฮึบ ตามทางเลยครับ อันนี้มุมกล้องจะต้องขยับดีๆนะบางด่านก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆบั๊กนะครับ ด่านมันเชื่อมโยงกันแบบ ผิดรูปร่างครับนี่มีอะไรเดินสวนไปเลยใช่ไหม ตอนนี้มีคนไปถึงแล้วครับคุณผู้ชมผมต้องเล่นสปีดแล้ว ohmza ohmza ไป ด่วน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 เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย โอเคมาเริ่มกันเลยครับ มา แก๊ง ohmza ครับผม ตัวจริงตัวปลอมก็ตอนนี้แหละครับ ยาวๆ ชั้น2ครับ ในระดับ professional ทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมล่วงไปแล้ว1ไปสีม่วงกระโดด ฮึบยา ชั้น3ครับ นี่เป็นแบบง่ายๆนะครับคุณผู้ชมเล่นกันเองสนุกๆนะครับก็ไม่จริงจังเท่าไหร่ เราจังหวะนี้ก่อน ไปเลยครับฮึบ ซ้ายกระโดด ตามทางฮึบ โอ้โอ้โอ้ไม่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 ฮึบ ขวาซ้ายถึงหรือยัง เอ้ยระวังขึ้นไปเลยเกือบรอดรอดรอด ohmza ร่างแยกครับ ohmza โอเค ไปกันเร็วมากครับ นี่ไปยังไงต่อ ซ้าย ถึงแล้วครับคนแรกเร็วมาก นี่เขาชื่ออะไรนะต้องไปดูก่อน เรียบร้อยครับผมน่าจะได้ที่2ตานี้ แบบนี้แหละครับ speedrun ดีชอบครับ จัดกันไปยาวๆ โอ้แทบ GG เลยครับเข้าไปแล้วครับ1คน โอ้โหลงอีกแล้ว เข้าไปแล้วครับ2คน โอเคครับน่าจะแพ้แล้วล่ะครับเดี๋ยวรอรอบใหม่ละกัน พร้อมครับรอบต่อมา เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบครับเปิดก่อนได้เปรียบไปแล้วครับ แล้วแซงแล้วแซงแล้วฮึบฮึบ ยาวๆเอาไปทางไหนต่อ เอาลงไปทางไหน เอาไปทางไหนครับเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยรอดอยู่ เอาใหม่เลย ฮึบ2 3ไม่เกิดแล้วครับตอนนี้ ผมซาร่างแยกไปแล้วครับผมซาร่างแยกถึงยอดหอคอยแล้วครับเดี๋ยวผมตามไปนะครับตัวจริง ไปเรื่อยๆ ฮึบ ชั้น3ครับ โอ้ยคนสูสีเยอะกันมากนะครับตอนนี้ ฮึบ อย่างนั้นแหละ เอาไปแล้วคนแรก น่าจะได้ที่3ครับตอนนี้ ที่3ก็ยังดี เอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วไม่รู้ใครล่วงไปนะครับ ลงไปแล้วยาวๆฮึบลงไปอีกคนนึงครับไม่รู้ใครเหมือนกัน มีโอกาสที่3ครับยังทันอยู่แต่ถ้าคุณสีนี่ไม่น่าทันละ กระโดดฮึบ วิ่งสุดกระโดดยาวฮึบ ฮึบ ฮึบ อาศัยความแม่นยำ มุมกล้องก็มีส่วน ออกขวา เพื่อนๆตามมาข้างหลังตามมาเอ้ยโอ้ มือมัน <laughs> ล้นครับคุณผู้ชมรอบนี้ผมจีจีตาหนึ่งนะครับ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ เอามาถึงก็ล่วงเลยแย่แล้วแย่แล้ว มาครับเอาด่านนี้ ผมต้องตั้งใจแล้วครับคุณผู้ชม ต้องไปถึงยอดหอคอยให้ได้สักตาหนึ่งนะครับ ฮึบ รอดแล้วโซนแรก โซน2ครับ โซนนี้เคยเล่นครับ หมุนๆตัดจังหวะดีๆ ohmza แซงไปแล้ว ohmza ล่างแยกฮึบ ยาวๆ เอาจังหวะ น่าจะ2 step ครับ step เดียวไม่ทัน โหเร็วมากเลยครับ เขาจะรีบไปไหนครับนี่ อันนี้ แม่นๆ ฮึบ ขวา เรียบร้อยที่2แล้วกันนะรอบนี้ ฮึบอย่าล่วงไป ฮึบ อีก2ด้านเท่านั้นโอเคครับ กำลังตามไป เอ้ยอย่าล่วงครับอุ้ยฉิวเฉียดอุด้านนี้สบายเลยครับง่ายง่ายง่าย2 step ฮึบ1 2โอเค GG โอ้ในที่สุดก็ถึงหอคอยแล้วครับ ถึงยอดหอคอยแล้วโอ้โห สวัสดีครับ ohmza อันนี้ตัวจริงนะครับตัวจริงอยู่นี่ครับตัวจริงนี่คือตัวจริงนะครับ เขาเส้นชัยก่อนที่2โอเค รอบนี้เข้าเส้นชัยนะครับ เอาเลยเข้าเลยครับไม่ต้องรอครับได้เล่นรอบต่อไปเร็วๆ สวัสดีครับ นี่คือ1 ใน 3นะครับอีกคนเร็วๆครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ววิ่งมา ทันอยู่ทันอยู่คุณผู้ชม4คนเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยไม่ต้องรอ อยู่กันต่อครับ มาเอาจริงแล้วนะฮึบ เอ้ยเกือบ เป็นยังไงครับฮึบ ใส่เซนทั้งนั้น ฮึบ ขวาแล้วกันครับเอ้ยเกือบล่วงฉิวเฉียด เกือบ ขวา แดงๆนี่ ปึ๊บ ดูสิกันมากครับตานี้แต่ละคนขึ้นมาไล่เรียกกันเลยครับมันต้องแบบนี้สิครับ ต่อ อย่าล่วงก็พอ พลาดทีนี่ เล่นยาวเลยครับ โอเค ที่หนึ่งนะครับ ohmza ที่หนึ่งครับ ohmza ตัวจริงนะครับ ohmza ตัวจริงที่หนึ่งนะครับฮึบ แนะนำให้กระโดดไว้ครับถ้าเป็นแผ่นเลื่อน กระโดดค้างไว้เลยอันนี้คือสไตล์ผมนะครับแต่ก็ต้องดู แพลตฟอร์มข้างหน้าด้วย ซ้ายเลย อันนี้งงๆแต่ไม่น่ายากนะ ออกขวาครับเหลือด่านเดียว โอ้ด่านนี้ ถ้าหลายคนมันจะงงครับนี่โชคดีครับมาก่อน กระโดดไปเลย ส่งตัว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 ไม่โอ้อย่า อย่าล่วงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฮึบโอเค สำเร็จครับโอเคครับมาถึงคนแรกครับตอนนี้ รอเพื่อนก่อนครับผม มาแล้วครับที่สองครับผมรอที่สามมาครับ น่าจะรอดทุกคนครับโหเขายืนกันนิ่งๆเลยครับเนี่ย ของผมเสี่ยงมาก โอเค มาครับรอบสุดท้าย นี่เริ่มเพลียแล้วนะครับเล่นหลายรอบมากนี่พูดตรงๆเลยครับ อาจจะพิชิตหอคอยอีกรอบหนึ่งครับ เป็นด่านเก่าๆนะนี่ เอาลืมไม่ได้เล่นนาน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ต้นเกมไม่เป็นไรครับ เริ่มด่านนี้ใหม่นะครับ ไหนแม่นๆปึ๊บไปเลยชุบ ตอนนี้ไปเลยครับยาวๆปึ๊บกระโดดหลบ ตรงตัวดี เพื่อความชัวร์แล้วกันอ้าว ยาวครับ อู้ ต่อหน้าต่อตาเลยครับ ปึ๊บยังไงต่อ เมื่อด่านนี้ผมก็ลืมไปบ้างนะคุณผู้ชม อาศัยความแม่นยำปึ๊บ ตรงนี้ต้องระวัง รอดอยู่ ปึ๊บ เอ้ยสิวสิทธิ์ครับ ด่านนี้โอเค มา ก็ไปตามสเต็ปเขาต้องแข่งกับเวลา ปึ๊บ ไป เอ้ยฉิวเฉียด ฮึบ อันนี้มันหลอกครับ กระโดด รอให้มันโผล่ เหลือ step เดียวต้องรีบไปด้วยเดี๋ยวมันหายครับ สีม่วงๆ เอา <laughs> คนเข้าไปแล้ว นี่เหลือ2 นาทีแล้ว น่าจะทันอยู่ จะไม่พลาดเลยครับ เอาใหม่แล้วกัน1 นาที ฮึบ เอ้ยเราจังหวะมันโผล่ครับ พลาดแต่เมื่อกี้เลยตรงนี้ ต้องไปแล้วครับไม่งั้นไม่ทัน ฮึบฮึบ โอ้แล้วด่านนี้ สเต็ปเดียวเท่านั้น ฮึบ30 วิ30 วิ เอ้ย20 วิ ฮึบโอ้ ฮึบโอเค ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเข้า นิดเดียว อ๋อ76ทันไหมทันไหม9 8 7 6 5 4 3 2โอ้ยทัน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  โอเค ทันทันทันนี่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  ohmza เมทท็อปเลย โอ้โหฉิวเฉียดมากครับก็สำเร็จแล้วครับ โอเคครับผ่านจนได้แล้วขอบคุณนะครับ จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Tower of Hell นะครับเล่นกับคุณผู้ชมทางบ้านครับ สนุกดีครับรอดูในรอบต่อๆไปนะครับว่าผมจะเอาทิปไหนมาเล่นกับคุณผู้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ กำลังดี โอเค ได้แบบนี้ no chat นะ no chat no chat นี่คือเบื้องหลังนะครับ ข้างล่างขึ้นมาเลยครับข้างล่างขึ้นมา จะถ่ายแล้วนะครับ1 2ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรวมร่างกันนะครับยืนกันดีๆอย่าบังกันครับ <laughs> เวลาช่วงชลมุนนี่คือเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยครับ